สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อ2 วันก่อนเนาะมีลูกค้ามาเยี่ยมชมไร่ค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าค่ะที่ซื้อกิ่งพันธุ์เราไปนะคะ แล้วก็บอกสูตรวิธีที่ฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะคะ เป็นวิธีธรรมชาติค่ะ ซึ่งเราก็อยากจะทดลองทำนะคะ เพราะว่าถ้ามันสำเร็จเนี่ยเราจะได้เป็นอินทรีย์ 100%เนาะพอได้คุยกับทางลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็ชื่นชมนะในความคิดของเรานะคะ อยากให้มันเป็นอินทรีย์ 100%นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ 100%เรามีค่าหนอนนะ ก็เลยวันนี้ค่ะจะมาทดลองสูตรที่ลูกค้าบอกนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อุปกรณ์ง่ายมากเนาะแล้วก็เป็นธรรมชาติไม่มีผลต่อ ต้นมะนาวเรานะคะ ถ้า ทดลองดูเนาะได้ผลไม่ได้ผลยังไง เดี๋ยวทดลองไปด้วยกันนะคะ อุปกรณ์วันนี้เรานะคะ ก็มีอยู่3อย่างค่ะทุกคนที่ลูกค้าบอกมานะคะ มี3อย่างค่ะ มีน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนะคะ พริกป่นค่ะพริกป่น เราก็ไปซื้อ ห้างแถวแถวข้างๆไร่นี่แหละค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ ทุกคนน้ำยาล้างจานนะคะ มี3อย่างเนาะ พริกป่น น้ำมันพืชน้ำยาล้างจานนะคะ3อย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จำง่ายค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้ พริกป่น2ช้อนค่ะ ทีนี้เราจะมีที่กรองอยู่นะ พริกป่น2ช้อน น้ำมันพืชค่ะ2ช้อน2ช้อน แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ2ช้อนเหมือนกันนะคะทุกคน พวกนี้เขาก็จะไปเคลือบใบนะจากที่ได้ดูผ่านมาบ้างนะคะ เคลือบใบนะแต่ยังไม่เคยทดลองทำนะคะ พอลูกค้ามาบอกนี่ก็เลยอยากลองมันทำเหมือนกันค่ะ ถ้ามันได้ผลเนาะ เราก็จะทำเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็ใส่น้ำค่ะ ลูกค้าบอกว่าไปทดลองใช้นะคะ เขาใบเขียวสวยมากเลยนะคะ ถ้าได้ผลดีเนาะ ก็จะลองทำเรื่อยๆนะคะ ส่วนเม็ดเขาก็จะอยู่ข้างบนนะคะ เขาจะเหลืออยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราก็เอาทิ้งนะคะ เม็ดของพริกนะ โอเค เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนี่นะคะ เม็ดเขาจะกองแล้วนะ กองมานะคะ แล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะ น้ำก็จะเป็นฟองนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟองของน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ไปพ่นกันค่ะ พ่นใส่ต้นมะนาวเรากันค่ะ กลิ่นเขาจะไม่เป็นกลิ่นของซันไลต์นะคะ กลิ่นออกมาเนาะ กลิ่นซันไลต์นะคะ กลิ่นซันไลต์แล้วก็มีกลิ่นพริกมานิดนึงนะคะ กลิ่นซันไลต์กลิ่นพริกมานิดนึงนะ ค่ะ ลองดู ฉีดให้ทั่ว กลิ่นพริกกลิ่นซันไลต์นะคะ เราไม่ได้ใส่แมสนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อเรานะ ต่อคนนะคะ จะมีผลต่อหนอนนะคะ ฉีดถังแรกค่ะทุกคน เราจะเจอปัญหาอยู่นิดนึงนะคะ ละอองของพริก <laughs> แสบจมูกค่ะทุกคน หาแมสมาใส่หน่อยนะคะ ถ้าทดลองเนาะ หาแมสมาใส่ค่ะ จะได้ไม่แสบจมูกนะคะ เดี๋ยวเราไปหาแมสมาใส่ก่อนเนาะ ค่ะทุกคนเราก็พ่นเสร็จแล้วเนาะ <laughs> นี่ค่ะ มีแมสแบบนี้ก็พอค่ะ คุ้มเนาะ กันแสบจมูกจากพริกอะค่ะ เหมือนตอนที่เราแบบคั่วพริกเลยค่ะ มันก็จะแสบเข้าแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ ละอองเนาะละอองมันจะโดนจมูก ใส่แมสหน่อยก็ดีนะคะ ใส่แมสใส่แว่นค่ะ ไม่แสบตานะคะฉีดเสร็จแล้วค่ะ ฉีดเสร็จแล้ว ก็ ช่วงนี้เราก็จะฉีดทุกๆ3วันก่อนเนาะ ทุกๆ3วันจากที่ลูกค้าบอกนะคะเขาบอกว่าถ้าให้สังเกตยอดนะคะ ถ้าเริ่มก็ฉีดได้นะคะ แต่ตอนนี้เราขอฉีดสัก3วัน3วันครั้งเนาะ3วันฉีดครั้งไม่มีผลต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย ถ้ามันได้ผลเนาะเราก็อยากเอามาใช้ในไร่เลยนะคะ เอามาใช้ในไร่เลยเนาะฉีดฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะคะ ได้เนาะก็ดีเลยค่ะ ดีเลยเนาะจะได้เป็นอินทรีย์100%ความหวังของเรานะคะ ความหวังที่ตั้งใจไว้เนาะอยากให้เป็นอินทรีย์100%นะคะ เราไม่อยากใช้สารเคมีเนาะจริงๆแล้วอะบ้านเราอะค่ะ ครอบครัวเรานะคะ พ่อแม่เป็นชาวสวนนะชาวสวนแต่เราไม่ได้ไปช่วยพ่อแม่ทำสวนนะพ่อเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นคนที่ฉีดยาเนาะฉีดยาเขาเรียกยาฆ่าแมลงอะค่ะ ทุกคนที่มันแรงๆเนาะซึ่งพ่อเนี่ยก็ไม่เคยทำสวนมาก่อนนะที่แรกๆค่ะ ตอนเราเด็กๆนะคะ พ่อก็ไม่ได้ดูแลหรือว่าป้องกันตามร่างกายเนาะพ่อเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นผื่นเป็นเม็ดขึ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบรักษาไม่หายนะคะ แผลเป็นตามแขนแล้วก็หน้าอกนะคะ ที่พ่อเป็นเนาะก็นี่ค่ะ ผลจากใช้สารเคมีนะคะ เราเห็นตั้งแต่เด็กๆเนาะเราเห็นพ่อเป็นตั้งแต่เด็ก ๆนะคะ เราก็เลยฝังใจ เราก็เลยฝังใจว่าเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ พยายามเลี่ยงให้มากที่สุดเนาะแต่ถ้ามันเป็นผลสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย ก็อยากจะเอามาใช้เลยนะคะ ก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนด้วยเลยเนาะให้ทุกคนได้มาใช้เหมือนกับเรานะคะ เลี่ยงสารเคมีดีที่สุดนะคะคลิปนี้นะคะ อันดับแรกเลยขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่บอกสูตรมาเนาะบอกสูตรมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าได้ผลยังไง เดี๋ยวเราจะมาใช้ต่อนะอันดับที่สองคือตอนนี้พ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆทุกคนนะขออุทิศให้พ่อนะคะ ขออุทิศให้พ่อทั้งหมดนะคะ ก็เอาไปลองใช้ดูนะคะ ทุกคนลองใช้ดูเนาะลองทดลองไปพร้อม ๆ กันค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายต่อต้นไม้เราเนาะไม่ได้เสียหายต่อต้นไม้เรานะคะ แล้วก็ไม่เข้าไปซึมในร่างกายเนาะไม่ดูดซึมนะคะทดลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาอัปเดต อาจจะเป็นคลิปสั้น ๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าผลมันเป็นยังไงเนาะใช้ดีไหม ถ้าใช้ดีก็จะใช้ต่อไป แต่ถ้าใช้ไม่ดีก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ